สวัสดีครับ นี่เราก็มารู้จักกันกับหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลาน องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ฐานนะครับ หายากนะครับนี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ตำหนิทรงพิมพ์นะครับ เอกลักษณ์พิเศษเราจะดูกันตรง เนื้อนะครับ ความมันวาว ของ ของของเงินนะครับนี่นะ ดูนะ เงินแท้ๆนะครับ สวยงามครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับตรง ผ้าสังคติ นี่ครับตรงในข้างในนะครับมันจะมีเหมือนเป็นเนื้อเกินนะครับ ที่เห็น เนี่ยนะฮะผมเอาปากกาชี้ให้ดูนะครับ ข้างในนี้นะครับ เพื่อนๆใครมีก็ลองลองดูนะครับและใบหูนะครับ ใบหูขององค์ท่านจะแนบกับหัวไหล่นะครับแล้วก็หักมุม ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงปาก นะนี่ครับเอกลักษณ์อีกที่หนึ่งครับที่เราจะสังเกตก็คือตรง ตรงปากขององค์ท่านนะครับนี่ครับเหมือนมีฟันนะครับสองซี่นะครับ นี่ เพื่อนมีก็ หยิบมาดูนะครับ ตาต้องคมนะครับทั้งสองด้านนะครับ นี่ รองคอต้องลึกนะครับ องค์นี้หล่อ ขึ้นมานะครับ ค่อนข้างจะชัดนะครับ ทั้ง ริ้วจีวรนะครับ ต่างๆเดี๋ยวเรามาดูตรงใต้ฐานนะครับ มีรอยตะไบนะครับ น่าจะเป็นตะไบฟันหนูนะ ที่เห็นตรงที่เป็นกลมๆนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าช่อนะตัด นะครับเป็นเขาจะหล่อเป็นช่อนะครับหล่อองค์ก็จะหล่ออย่างเงี้ยครับหล่อมาเป็นช่อ เสร็จแล้วก็จะตัดตัดแล้วก็ตะไบอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับต้องดูสันเท้านะครับเนี่ยคมกริบเลยนะครับ ตรงปลายเท้าเนี่ยครับต้องแหลมนะครับ ปลายเท้าขวานะครับ ด้านบน เนี่ยทุกองค์นะครับต้องมีคราบขี้เขม่านะครับหรือขี้เถ้า ติดอยู่ในซอกนะครับขององค์พระนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ครับ ซับสไครบ์ข้างล่างให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ